สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนมาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเนาะค่ะ ก้อยไข่มดแดงเนาะค่ะพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะอ่ะ เครื่องปรุงอันแรกเนาะค่ะผงชูรสค่ะ ต่อไปเป็นผักหอมผักชีค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็พริก ขาดบ่ได้เลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ หั่นฝอยๆ แล้วก็ไข่มดแดงเด้อค่ะ ใส่มะนาวน้ำมะนาวตามชอบเด้อค่ะ อ่า มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดง ไข่มดแดงมีตัวมดแดงผสมนำจักหน่อยเด้อค่ะ ตามด้วยพริกผงนะคะ ผงชูรสนะคะ เทส่วนผสมทุกอย่างลงไปค่ะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วเด้อพี่น้องขาดบ่ได้เลยเด้อนี่ หอมเพิ่มความหอมความกลมกล่อม ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายคือกันกับผงนัวล่ะค่ะ คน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 ให้เข้ากันเด้อบัดทีเนี้ย คนให้เข้ากันจักหน่อยให้มันแตก ให้ผงนัวมันละลาย เอา บัดนี้ ตามด้วย น้ำมะนาวตามใจชอบเด้อค่ะ คันอยากใส่น้ำบักนาวเติมความส้มลงไปอีกก็ได้ แต่ถ้ามีตัวแมงตัวมดเราไม่ต้องใส่น้ำมะนาวก็ได้ แล้วก็ตามด้วยผักหอมและผักชีโรยหน้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะคะ แทนแทนแทน ขาดบ่ได้เลยค่ะ ตะไคร้โรยค่ะ สมุนไพรบ้านเรา เป็นยารักษาโรคชั้นเยี่ยมชั้นดีค่ะ กินดิบแฮ่งดีเด้อตะไคร้นี่ เป็นยาค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว เตรียมตัวเสิร์ฟแล้วค่ะ